สวัสดีสมาชิกครับ มีกระบะสี่ประตูมาฝากหนึ่งคันนะครับ เป็นตัวสูงปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงกับ Mazda บี ที ห้าสิบ สภาพโดยรวมสวยมากๆ เครื่อง สองพันสอง ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถปี สองพันสิบสี่ ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ สีสวย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับได้ปกติใช้งานได้เลยครับ คันนี้พร้อมใช้ ชมเช็คทดลองขับมินบุรี ผ่อน ห้าพัน กลางๆ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถได้เลยนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ภายในสวยๆ สภาพดีๆ ชมเช็คทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอน เราคัดสวยมาฝากแล้วนะครับสำหรับคันนี้ รถสวยสมบูรณ์ครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ชมเช็คทดลองขับได้เลย เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหากระบะ สี่ ประตูเป็นเกียร์ธรรมดา เครื่อง สองพันสอง ดีเซล สภาพสวย มือเดียวป้ายแดงดูแลมาดี ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ นี่ครับ ลองชมรอบคันดูได้เลย สวยถูกใจสมาชิกก็กดคลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม รถสภาพสวยๆ สี่ประตูขึ้นลงสะดวกสบายกว้างขวางใช้งานได้ครับ ท่านใดกำลังหากระบะนะครับ มีมาฝากนะครับ สีสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำ สนใจชมได้เลยครับ คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักเลยครับ แม็กไลเนอร์ด้านหลังกระบะนั้นยังเนียนๆอยู่เลย สภาพสวยมากๆ ดูเบาะได้เลยครับ ดูแลสภาพมาดี เจ้าของใช้งานดูแลดีมากๆ ถูกใจชมเช็คทดลองขับ มีนบุรีกรุงเทพ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มี ให้เลือกให้ชมกับกระบะนะครับ ช่วงนี้ก็ในช่องผมก็มีกระบะมาลงอยู่สักสองสามคันนะครับ ลองชมนะครับ ชอบแบบไหนลองเลือกดู หรือท่านจะหาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ โหดูนะครับ นี่ครับ แม็กไลเนอร์เนียนๆเลยนะครับ หาเพิ่มเติมก็ลองดูตรงวิดีโอในช่องนะครับ กดที่วิดีโอก็จะมีให้เลือกอยู่นะครับ ทั้งเก๋งทั้งกระบะนะครับ หลากหลาย สำหรับเราก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ท่านก็เลือกได้ตามใจชอบ มีรถมือสองให้เลือกให้ชมมากมายหลายที่ ถ้าใครสนใจที่เราเราก็เน้นคุณภาพนะครับ คัดสวยมาฝากนะครับ จัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันการจัดส่ง เราเปิดช่องมาแล้ว หก ปีเพื่อจะขายออนไลน์นะครับ เพราะว่ายุคนี้ออนไลน์ต้องมาครับ สวยๆก็จัดส่งได้เลย สภาพสมบูรณ์มากๆ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ชอบชมเช็คทดลองขับได้เลย คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวยสมบูรณ์ครบจบกับราคาและสภาพ ถือว่าเป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ มาดูได้เลย มาทดลองขับได้เลย Mazda บี ที ห้าสิบ เครื่อง สองพันสอง ดีเซล ปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงครับ